สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางอีกสักมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ไปเฮ็ดโอกลับมาเมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง เสาร์อาทิตย์เนาะเฮาเฮ็ดโอเฮาบ่ค่อยได้พักผ่อนเนาะกับเมื่อยก็เลยเห็นของหวานแนมไปเห็นของหวานเห็นมันเทศเหลือหัวหนึ่งเนาะจากที่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเฮ็ดอันกล้วยทอดกับมันเนาะก็เลยเหลือ มันเทศเหลือหัวหนึ่งพี่น้อง ก็เลยให้เอื้อยว่าพาเฮ็ดของหวานกินต่อเฮาเมื่อยกัน อันสิใส่เสื้อจังซี่คือมันหนาวพี่น้องก็เลยใส่เสื้อจังซี่บ่แม่นไปเฮ็ดไห้เด้อ บ่แม่นก็ไปเฮ็ดไห้นะข่อยอยู่ในบ้านแต่ข่อยหนาวก็เลยใส่เสื้อนี่กันหนาว อันนั้นแหละก็เลยให้จะให้เอื้อยแนะนำว่า อันของหวานนั่นเพิ่นใส่มีอีหยังแน่มีอีหยังแน่เฮ็ดจังใดแน่
วันนี้ป้าไมจะมาทำของหวานกินนะคะ หลังจากเลิกงานมาเหนื่อยๆอยากกินของหวานค่ะ วันนี้จะพาทำ ของหวาน สาคูกะทินะคะ ขั้นตอนแรกก็จะทำหัวกะทิไว้ก่อนนะคะ
เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเบิ่ง
ส่วนผสมก็มีกะทิกับเกลือค่ะ
อ๋อ
เราไม่มีกะทิสดเราก็ใช้กะทิกระป๋องนะคะ
กะทิกระป๋องเนาะ
ค่ะ
กะทิกระป๋อง แล้วก็มีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างคะเครื่องผสมม
ส่วนผสมก็มี
ี
น้ำตาลทรายค่ะ
อ่ะพี่เอามาบอกท่านผู้ชมด้วย
มีน้ำตาลทรายแล้วก็มีน้ำตาล
จะน้ำตาล ปี๊บ
ปี๊บ
น้ำตาลก้อนนะเนาะก็ปี๊บก้อนเนาะ
เขาเรียกน้ำตาลอะไรน
น้ำตาลปี๊บนั่นแหละ
้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็มันนะคะ ส่วนเกลือนี้ก็ทำหัวกะทินะคะ หลังจากที่เราต้มของหวานเสร็จเราก็จะเอาหัวกะทิราดข้างบนนะคะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็สาคูค่ะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ต้องล้างก่อนนะคะสาคูต้องล้างก่อนเนาะ ต้องล้างก่อน
ขั้นตอนแรกเราก็เคี่ยวหัวกะทิก่อนนะคะ
โอเคเรามาดูกันวิธีเคี่ยวนะคะหัวกะทิค่ะ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งก็เพิ่นเคี่ยวหัวกะทิ เติมลงไปอีกใช่ปะ
เติมลงไปนะคะ
โอเค เติมลงไปอีก พี่น้องมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ มันสิเป็นจังใด บ่เคยได้กินโดนแหละพี่น้องตั้งแต่สมัย อันอยู่บ้านอยู่เมืองไทยก็บ่ค่อยมีเทศกะสาคูกะทิแตงไทยก็ได้เขาบ่เฮ็ดกันบ่แม่นแตงไทยอันนี้เป็นมันนะเนาะเขาบ่ค่อยอันเฮ็ดเขาเฮ็ดแต่สมัยเป็นเด็กน้อยน่ะ สุสมัยซุมื้อมันเฮ็ดกินง่ายมันหากินง่ายเขาก็ หาซื้อหาหยังเอาเนาะอยู่นี่มันบ่มีขายเด้พี่น้องก็ต้องอยากกินหยังก็เฮ็ดเอาเอง อยากกินหยังก็เฮ็ด เอาเองเฮ็ดกินเอาเองพอได้กินได้ โอเค
ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ
ใส่เกลือเนาะ
พอจะเค็มๆมันๆค่ะ
ใส่เกลือไปจังหน่อยนึงให้เอ่ยเพิ่นอธิบายฟัง
ใส่มากเดี๋ยวจะเค็ม
แต่หม่ำสิโอ้ยหอมกะทิจ้ะหอมกะทิ ไหนดูหน่อยสิไหนดูหน่อย
วันนี้เราก็ทำแต่พอกินนะคะเราไม่ทำมากค่ะ
ให้ดู ทำไม่ทำมากเนาะ
ทำแต่พอกิน
ไหนหน้าคนทำออกมาได้หันมาได้หน้ากุ๊ก หน้ากุ๊กสดชื่นจะได้กินของหวานหน้าเลยหวานไปก่อนแล้วนะคะ หน้าหวานจ้า
ขน มยังไม่หวานให้หน้าหวานไว้ก่อนค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมพี่น้องจะฟังบ่ พี่น้องฟังบ่ นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งจะเข้านึงเนาะเดี๋ยวเบิ้งเนาะว่าเป็นยังไงต่อไปค่ะ
ค่ะ ตอนนี้หัวกะทิก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งขั้นตอนค่ะ แล้วก็จะพักทิ้งไว้ในถ้วยนะคะ
หัวกะทิแล้วล่ะจ้าเพิ่นก็สิพักทิ่มไว้ในถ้วยมันเย็นเนาะ ส่วนสิเฮ็ดขนมอันนั้น ต้มไปเฮ็ดอย่างอื่นอีกค่ะอีกขั้นตอนนึงอันนี้ก็เอาหัวกะทิแยกไว้ ใช่ไหมพี่
จ้ะ
เอาหัวกะทิแยกไว้ใช่ปะ
จ้ะ
โอเค
อีกขั้นตอนหนึ่งก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ
ไหนดูสิน้ำเยอะไหมคะ ขอให้ท่านผู้ชมดูน้ำหน่อยค่ะ นี่น้ำไม่เยอะหรอกเนาะ ใส่พอประมาณเนาะ โอ้น้ำหัวที่อันนั้นกะทินะพี่เนาะ
จ้ะ
โอเค
ใส่น้ำนิดหน่อยแล้วก็
เดี๋ยวให้พาท่านผู้ชมมาดูทางนี้
ใส่
ท่านผู้ชมเบิ่งทั้งพี่เนาะพี่เนาะ
รอให้น้ำเดือด
ลอยน้ำเดือดใช่ปะ
จ้ะรอให้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวก็ใส่ กะทิลงไปค่ะ
รอให้น้ำเดือดเนาะ
จ้ะ
แป๊บหนึ่ง ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็มันเดือดเลยนะหม้อมันเดือดเอ่ยไปใส่อย่างเป็นจะใส่อะไรลงไปพี่
ตอนนี้ก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ
ใส่น้ำตาลใช่ไหม โอ้เดือดแล้วก็ใส่น้ำตาล
วิธีการง่ายๆนะคะ
พอหม้อเดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปแบบง่ายๆเนาะแต่ สำหรับคนที่ว่าคนก็เฮ็ดเป็นมันก็โอเคเนาะพี่น้อง
รอให้น้ำตาลละลายหมดแล้วก็ จะใส่สาคูลงไปนะคะ
น้ำตาลละลาย แล้วก็จะใส่สาคู แล้วก็ต่อด้วยมันเทศใช่ปะ
จ้ะ
โอ้แสดงว่าสาคูมันสุกยากกับมันเทศเหรอ
ไม่ยากเพราะว่ามันเทศอันนี้มันสุกง่าย
อ๋อใช่ป่ะอ๋ออ่านผู้หนึ่งเว้าลาวผู้หนึ่งเว้าไทยได้จะอธิบายทั้งสองภาษาจะได้เข้าใจกันเนาะ ผู้หนึ่งจะได้เข้าใจเดี๋ยวคนไทยมาเบิ่ง อุ้ยไม่เข้าใจเลยแต่นี่คนไทยก็เข้าใจคนลาวก็เข้าใจเนาะ ข้อยก็สิเป็นล่ามไทยเพิ่นก็สิเป็นล่าม ลาว โอ้ยข้อยสิเป็นล่ามลาวเพิ่นสิเป็นล่ามไทยก็เลยสลับกันนะบัดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย หิวข้าว อยากกินของหวานน่ะนะ มื้อวานก็แล่นเมิดมื้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ข้าแต่ไปซื้ออันนี้ล่ะอันนี้ละหมู่เจ้าได้เบิ่งนี่ล่ะโทรศัพท์จ้า โทรศัพท์ใหม่ข้าแต่ไปซื้อ ข้าจะไปซื้ออันโทรศัพท์ใหม่รุ่นเก่าบ่แม่นรุ่นใหม่ดอกรุ่นเก่า รุ่นใหม่แพงโพดพี่น้องข่อยบ่จ่ายมันแพงโพด เดือนหนึ่ง เกือบ 4,000 บาทวันนี้แม่โอ้ยพี่น้องประเทศไทย ข่อยก็เลย เอารุ่นเก่านี่ล่ะพอได้ถ่ายภาพพี่น้องได้เบิ่งกันนี่ล่ะ พอได้เห็นกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลำบากยากแค้น พี่น้องเบิ่งน้ำตาลมันเริ่มละลายแล้วเบิ่งพี่น้อง น้ำตาลมันเริ่มละลายแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเบิ่งก็จะใส่ อะไรนะ
สาคู
สาคูใช่ปะโอเคสาคู เบิ่งจะใส่เบิ่งใส่สาคู ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่
มันเทศ
มันเทศใช่ปะ
มันเทศ
โอเคพี่น้องเบิ่งเนาะ น้ำตาลมันเริ่มละลายพี่น้องน้ำตาลเนี่ยมันละลายเร็ว เนาะ พี่น้องเบิ่งเนาะ ข่อยหิวข้าวก็สิเป็นโดดๆเด็ดๆจ้าพี่น้องขั้นตอนต่อไปก็สิใส่อะไรพี่
สาคูค่ะ
ใส่สาคูนะคะพี่น้องเบิ่ง สาคูถ้วยบัก ใหญ่หนึ่ง สาคูไข่กบไข่เขียด บ้านเฮาก็เอิ้นไข่กบไข่เขียด
ใส่มันเลย
อ๋อใส่มันตามเลยเหรอ
ตามไปเลย
โอ
เพราะสาคูมันสุกไว
้ อ๋อใช่ป่ะ โอ้มันขึ้น
รู้สึกว่าน้ำจะน้อย
น้ำใส่น้ำโอ้ยไม่ได้ต้มน้ำเนาะต้มน้ำก่อน
ต้มน้ำต้มน้ำ
ต้มน้ำก่อน น้ำมันน้อยเนาะ เติมน้ำหน่อย
ก็ทำ
อันหมู่เฮาก็บ่เคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยข้าแต่มาเฮ็ดข้ายากข้าอยากเนาะ
ก็อยากของหวาน
ซ้ำอยากนะเนาะก็เลยอยากเห็นของกินของหวานก็เลยพากันเฮ็ด เอ้ยเพิ่นก็พอได้เฮ็ดเป็นอยู่แต่ซ่าข่อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ไอ้ซ้ำอยากกูหมู่ อันซ่าเฮ็ดบ่เคยเบิ่งจักเทื่อ ที่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดเนาะ จ้าพี่น้องตอนนี้ก็เทกะทิลงในหม้อแล้วเนาะเทกะทิที่เหลือ ลงในหม้ออีกแล้วนะคะแล้วไปคนให้มันสุกใส่มันทั่วๆกันเนาะ คนให้มันทั่วๆกัน พี่น้องเบิ่งแล้วมันเป็นกะทิอ๋อเดี๋ยวเราก็ล้างไอ้นั่นเนาะ
อือฮึ
ล้างไอ้กระป๋องเนาะมันเป็นกะทิจับ
โอ้
พี่น้องเบิ่งเนาะโอ้ยมันเป็นโอรัวนะ เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องไข่กบไข่เขียดเบิ่งพี่น้องเบิ่ง คางคกบ่เอาเด้อ ขี้คางคากบ่เอาเด้อพี่น้องเอาแต่ไข่กบไข่เขียด จ้าพี่น้องเนี่ยเขาก็มาเติมน้ำเนาะเอาเติมน้ำลงไปในหม้อเอาล้างกระป๋องเนาะ ล้างกระป๋องพี่น้องล้างกระป๋องบ่ให้มันนั่น มันมีแต่กะทิหัวกะทิอยู่ในหั่นนะพี่น้อง เขาก็มาล้างกระป๋องใส่ จักหน่อยนึง พอเดือดเราก็จะกินได้แล้วมั้งจักข้าวนึงอะเนาะ สักพักนึงก็จะกินได้พี่เนาะ
จ้ะ
โอ้พี่น้องเบิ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 ง สาคู กะทิมันเทศไม่ใช่แตงไทยนะคะ สาคูกะทิมันเทศ
ลองชิมหน่อยดิ
รับรองว่าอร่อยอยู่แล้ว
หวานพอดีเลย
อร่อยใช่ไหม น้องหิวค่ะน้องหิว
กลับก้นหม้อ
พี่น้องไปกินนำกันเนาะบัดทีนี้เนาะไปสักพักนึงเดี๋ยวกินนำกันเด้อ จ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะมากินข้าวนำกันก่อนจ้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งโอ้ยแนมบ่เห็นนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งกับข้าวก่อน พี่น้องเห็นบ่เห็นกับข้าวบ่จ้า เห็นกับข้าวบ่ เบิ่งกับกินกับข้าวนำกันเนาะเบิ่ง เมี่ยนผัดหมูจ้า
ผัดพริกกระดูกหมูนะคะ
ผัดพริกกระดูกหมูจ้า แล้วก็
แล้วก็ หมูย่างค่ะ
หมูย่างค่ะ พี่น้องมากินนำกันเนาะ
แล้วก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มจ้า
แล้วก็ผัก
อันที่ลืมอะไรก็คือน้ำจิ้มแหละพี่น้องเอ๋ย แซ่บหลาย